มาดูข่าวเรื่องของขวัญปีใหม่ดีกว่า บิ๊กตู่คุมเข้มราคาสินค้าปีใหม่ นายกสั่งการให้กรมการค้าภายในสคบด้วยครับ ควบคุมกำกับราคาสินค้าให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม อย่าให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสเอาเปรียบประชาชน พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมราคาสินค้าในกรมการค้าภายในเขาดูอยู่แล้ว ทีนี้วันนี้ได้เห็นกราฟิกในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ที่เขามีโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ซึ่งเป็นล็อตที่ 16 New Year Grand Sale นี่นะครับ มี 3 หมวด คือหมวดสินค้า หมวดบริการ แล้วก็หมวดแพลตฟอร์ม แล้วก็โลจิสติกเนี่ย ลดสูงสุด 86% นะครับ อย่างเช่นเครื่องดื่ม นี่ก็ลด 70% ของใช้ในบ้าน 86% เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน 63% หมวดบริการเนี่ยก็ตั้งแต่บริการทางการแพทย์นี่ลดตั้ง 86% ที่พัก 55% ร้านอาหาร 50% หมวดแพลตฟอร์มและละแพลตฟอร์มอาหารเนี่ยนะครับ ลดถึง 78% สูงสุดโลจิสติกครับ 86% นะครับเขาจะมีการร่วมมือกับกลุ่มผู้ประกอบการต่างๆ ทั้งหมดเนี่ย 32,000 สาขาทั่วประเทศนะครับ และเขาคาดการณ์ว่าจะมีเงินหมุนเวียนกว่า 7,000 ล้านบาท ประเด็นต่อมาเรื่องเกี่ยวกับกพรนี่ดูหน่อยกพรเนี่ยเขาจะเอาอย่างนี้ครับ คือจะให้ประชาชนเข้าถึงระบบบริการ e-service ทั้งภาครัฐ แล้วก็จะแบ่งเป็นในส่วนของภาคประชาชน และก็ในส่วนของภาครัฐสำหรับประชาชนเนี่ยก็จะมี 9 ประเภท รวม 131 งานบริการ ส่วนของผู้ประกอบการก็จะมี 2 ประเภท รวมทั้งหมด 194 รายการ
ครับ
เรื่องของกระทรวงการคลัง อันนี้เขาจะให้มีการลงทะเบียนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะเสนอครม.ในวันพรุ่งนี้นะครับ คนละครึ่งเฟส 4อันนี้ก็ยังยืนยันว่าจะเริ่มตั้งแต่ 1 มีนาจนถึง 30 เมษาครับครับ